ท่านผู้ชมเอาประเด็นต่อไปก็คือนี่เอาย้อนไปฟังเสียงดีกว่ามีเสียงใครบ้างเอาเมื่อสักครู่สรุปไปแล้วอ่ะเสียงอยู่ไหน
ค่ะ เสียงคุณอนุทินก่อนไหมคะ
เสียงอยู่ไหน อ่าอันไหนคุณอนุทินเปิดไปหรือยังเปิดไปแล้ว
เปิดไปในรายการแล้ว
เอาเอา เอาคุณชัยชนกกับคุณกรวีไหม
อ่าพรรคภูมิใจไทยตอนที่แถลง
ภูมิใจไทยมีมติกันเลยจริงๆไม่ต้องมีเพราะคุณอนุทินก็บอกไปตั้งแต่เช้าแล้ว
ว่าที่คุณภราดรพูดให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะไปรับตำแหน่งรองประธานคนที่สองอ่ะอันนั้นในนามพรรค
แต่เมื่อวานนี้ภูมิใจไทยแถลงหล่อๆเลย
ภูมิใจไทยเนี่ยเราเห็นด้วยกับเรื่องของการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ แต่วิธีการที่พวกเราอยากจะเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็คือการทำเดินหน้าไปสู่การทำประชามติ แล้วก็ถามพี่น้องประชาชนว่าเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่นะครับ จากนั้นเนี่ยก็เดินหน้าไปสู่การแก้มาตรา สองร้อยห้าสิบหก ซึ่งจะเป็นการเปิดทางให้ มีสสรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้สสรเนี่ย ในการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้กับสังคมไทยให้กับประเทศไทยนะครับ อันนี้คือจุดยืนของพรรคภูมิใจไทยที่เราได้มีการประชุมกันมาเมื่อช่วงบ่ายนี้ครับ
คุณชัยชนกว่ายังไงลูกชายคุณเนวินเลยเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย
คือคุณชัยชนกบอกยังไม่ได้การรับการติดต่ออะไรจากพรรคเพื่อไทยที่จะหารือในประเด็นมาตรฐานจริยธรรมนะคะแต่ก็ยืนยันว่ามาตรฐานจริยธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่นักการเมืองทุกคนควรจะมีค่ะ
อืม อ่า อ้าวนี่ไงท่านผู้ชม เรามองว่าเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นและคุณสมบัติพื้นฐานของนักการเมืองและพรรคการเมือง อ่าคุณชัยชนกคุณนกว่าอย่างนั้น ก็เป็นนั้นว่าอย่างที่ว่า ภูมิใจไทยมีจุดยืนว่าให้แก้ทั้งฉบับยกเว้นหมวดหนึ่งกับหมวดสอง
ค่ะ
โดยผ่านการทำประชามติให้มีสสรขึ้นมายกร่าง อันนั้นจะชอบธรรมกว่า ในมุมของภูมิใจไทย ท่านผู้ชม อย่างที่ว่าไปนะ รวมไทยสร้างชาติไม่ต้องพูดถึงไปฟังเสียงโฆษกพรรค
ค่ะ คุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ค่ะ
แล้ว น้องไบร์ทสังเกตได้แพทเทิร์นเหมือนกันเลย
ค่ะ
อ่าคือไม่เห็นด้วยกับการแก้มาตราจริยธรรมมันคือคุณสมบัติที่จำเป็น ขณะเดียวกันยังบอกคล้ายๆกับภูมิใจไทยคือยังไม่ได้รับการติดต่ออย่างเป็นทางการจากพรรครัฐบาลหรอก
อืม
พวกพรรคเพื่อไทยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
นะครับพรรครวมไทยสร้างชาติจึงมีมตินะครับที่ไม่เห็นด้วยนะครับที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องของจริยธรรมเพราะว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยได้กำหนดเรื่องดังกล่าวไว้เหมาะสมแล้วนะครับเพื่อให้ผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นมีจริยธรรมแล้วก็มีความโปร่งใสสามารถเข้ามาบริหารประเทศชาติโดยไม่มีประวัติด่างพร้อยท่านพีรพันธ์ได้ชี้แจงกับสมาชิกของพรรคว่าที่ผ่านมาเนี่ยในส่วนของแกนนำพรรคในระดับหัวหน้าพรรคเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยยังไม่เคยมีการหารือเรื่องดังกล่าวเลย
นี่ เรื่องนี้มันสะท้อนอะไรท่านผู้ชม ข้อที่หนึ่ง อำนาจต่อรองของพรรคแกนนำคือเพื่อไทย ไม่มีอยู่จริง
อืม
เรื่องนี้คือวาระแสนจะสำคัญของพรรคเพื่อไทยถูกไหม
ใช่ค่ะ
เออขณะนี้ ยังไม่ทันเข้ามาทำงานและเข้ามาทำงานไม่กี่วันร้องไปเป็นสิบเรื่องแล้วเนี่ย จริยธรรมทั้งนั้นเลย เออปรากฏว่าไม่สามารถจะทำให้พรรครัฐบาลมาเป็นเสียงเดียวกันได้อันนี้บอกกันแบบวิเคราะห์ อำนาจต่อรอง พลังอำนาจที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบ ไม่มีจริงไหม ฮะ ตรงกันข้าม ปรากฏการณ์นี้ทำให้เห็นว่าพรรคภูมิใจไทย คือ พลังอำนาจที่แท้จริง เติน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 ไอ้นี่ผมพูดอะไรไป ฮะ คือ ใช่ไหม
มีอำนาจต่อรองมากกว่าหรือเปล่า
อำนาจต่อรอง แล้วใครจะปฏิเสธ
ค่ะ
ทำไมเขาถึงเรียกสวสีน้ำเงิน
อืม ใช่ไหมคะ
มันโยงมาจากอะไร ต้องพูดซ้ำไหม คือ ผ่านไม่ผ่านเนี่ยอยู่ที่สวถูกไหม
ใช่ค่ะ เพราะถึงจะผ่าน
เพราะต้องมีหกสิบเจ็ดคน
ใช่ ถึงแม้จะผ่านสสแล้วก็ต้องไปสวอีกทีนึง
อาที่เขาถูกเรียกว่าเป็นสวสีน้ำเงินมีคนวิเคราะห์ว่ามีตั้งร้อยสี่สิบกว่าคนเป็นอย่างต่ำ
ใช่จากสองร้อย
สังเกตดูเวลาไปทำงานที่วุฒิสภาแต่งตัวเป็นแพทเทิร์นเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าวันไหนเหลืองนี่ก็เหลืองมาทั้งชุด
ค่ะ
วันไหนน้ำเงินก็มาน้ำเงินทั้งชุด
ค่ะ
สังเกตไหม
ค่ะ
อ่านอกเหนือจากนั้นสวชุดนี้ตั้งแต่ตอนรณรงค์แล้ว คงจะทราบ พลังอำนาจที่แท้จริงเลือกนายกมันจบไปแล้ว ไม่มี เพราะอันนั้นบทเฉพาะกาล
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ห้าปีจบไปแล้วแต่พลังอำนาจของสวก็คือการเลือกบุคลากรในองค์กรอิสระ
อืม
จะเป็นศาลรัฐธรรมนูญ
ปปช
กกต
ค่ะ
อะไรก็ตามทีเนี่ย แปลว่าองค์กรเหล่านี้เนี่ยจะต้องมุยท่านที่ครบวาระไปเรื่อยๆอย่างปปชตอนนี้ครบไปหลายคน แล้วองค์กรไหนที่จะเป็นผู้เลือก
สวค่ะ
สว เพราะฉะนั้น มองในทางที่คนมักจะวิเคราะห์กันก็คือว่า อาจจะสามารถ เลือกบุคคลในองค์กรอิสระซึ่งจะไปตัดสินอีกทีหนึ่ง
อืม เวลามีคนร้องเข้าไปอะค่ะ ก็ต้องมีคนตัดสินใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
แล้วสวชุดนี้ จะเลือกเติมคนที่จะต้องหมดอายุไป
ค่ะ
เข้าไปในองค์กรอิสระเหล่านี้
ค่ะ
พลังอำนาจอย่างแท้จริงเลยนะ ปรากฏการณ์นี้ทำให้เห็นอะไรอีกข้อที่สาม ท่านผู้ชม ต้องย้อนกลับไปที่พรรคประชาไม่ใช่สิคณะก้าวหน้า คุณพนิกาวานิชมักจะบอก พรรคเพื่อไทยนี่คุณไว้ใจจริงๆเหรอ ที่ผ่านมาเนี่ย โดนหลอกมากี่ครั้งแล้ว
อืม
ไปร่วมกับเขาเนี่ย
อืม
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
คุณชอบบอกว่ายังไง
ก็บอกอย่างนี้นะคะ
บอกว่ายังไง ฮะ
โดนหลอกมากี่ครั้งแล้วไว้ใจได้จริงหรือเปล่า
อ่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราก็ไม่รู้นะ อย่างที่บอกไปเนี่ยท่านผู้ชม ปรากฏการณ์นี้ คือมันถอยง่ายจริงๆนะ ใช่ไหม
ค่ะ
ยังไม่ทันคุยอ่ะ
ใช่ เพราะจริง ๆ นัดคุยกับพรรคร่วมเนี่ย ถ้าตามกำหนดเดิมในข่าวคือคุณภูมิธรรม
อาทิตย์เนี้ย
ใช่ ใช่ หรือไม่ก็แถวๆวันที่หนึ่งตุลา
นั่นน่ะ
ที่จะนัดแกนนำพรรคร่วม หัวหน้าพรรคร่วมอะค่ะ นี่คือเท่ากับยังไม่ได้คุยเลย
เออ อืม นี่ไง เราเห็นปรากฏการณ์นี้อย่างที่ว่าไปเพราะฉะนั้นขณะนี้ อาพรรคการเมืองซึ่งดูเหมือน ตั้งแต่เขาโดนยุบแล้วออกมาเรียกร้อง แล้วตอนคุณเศรษฐาโดนถอดถอนก็ชูขึ้นมาบอกเลยไม่เห็นด้วยกับการที่องค์กรอิสระ ตุลาการจะมาตัดสิน การเมือง โดยอ้างเรื่องจริยธรรมที่คาดหมายไม่ได้หรือมันกว้างเหลือเกิน พรรคประชาชนใช่ไหม
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนยังเป็น ก้าวไกลหลังถูกยุบใหม่ๆจำได้ใช่ไหมที่มานั่งเรียงกันตรงนี้
จำได้ตรงนี้ค่ะ
อ่าท่านผู้ชมจำได้ไหม
มีคนไอติมด้วย
คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคคุณเท้ง ลุกขึ้นพูดในสภาต้องสองสามวาระเรียกร้อง ให้มาแก้รัฐธรรมนูญ ให้มาแก้กฎหมายประกอบเกี่ยวกับกรณีอำนาจองค์กรอิสระและข้อกฎหมาย ที่ทำให้กลายเป็นว่าผู้แทนประชาชน ถูกดำเนินการตั้งแต่ยุบพรรคตัดสิทธิ์โดยองค์กรที่ไม่ยึดโยงกับประชาชน อ่ะแล้วดูจะมีการขานรับ สุดท้าย ถอยดื้อๆเลยเมื่อวาน